พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 4 กันยายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณแซมวัตเล่ แอลาเบมา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องเพลงยามเช้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม1เปโตรบทที่ 5 ข้อ1ถึง11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 51 ข้อ 10 ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์ และฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ คุณแซมวัตเล่เป็นพยานว่า
ปีที่แล้ว ผมทำงานในเวลากลางคืน นั่นเป็นชีวิตที่วุ่นวาย ผมพาลูกสองคนไปและกลับจากโรงเรียน จากนั้นไปเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน ผมหลับไม่สนิทนัก มักจะมีอารมณ์เสีย และหมดแรงในช่วงสุดสัปดาห์ ผมจึงขอให้ครอบครัวของผมช่วยเงียบเสียง เมื่อผมอยู่ที่บ้านจนเวลา 10 นาฬิกาของวันเสาร์ ผมหวังว่าจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ เช้าตรู่วันเสาร์ ผมตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องของเอนดรู ลูกชายวัย4 ขวบของผม ที่ร้องเพลงแบบสุดเสียง ผมกระโดดออกจากห้องนอนแบบครึ่งหลับครึ่งตื่น ด้วยอารมณ์ขุ่นมัว แต่เมื่อผมมาถึงห้องนอนของลูกชาย คำพูดของลูกชายได้เสียดแทงจิตใจของผม เอนดรูร้องเพลงที่มีเนื้อหาว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสร้างจิตใจที่สะอาดในข้าพระองค์ เขานั่งอยู่บนพื้นและมองมาที่ผม มือของเขาเต็มไปด้วยของเล่นพลาสติก ขณะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้น แม้ว่าผมยังคงรู้สึกหงุดหงิดจากการนอนไม่หลับ แต่ทัศนคติของผมได้เปลี่ยนไปในทันที ผมบอกลูกว่า เพลงของเขาไพเราะแค่ไหน แอนดรูเปิดเผยความจำเป็นในชีวิตที่ผมมองข้ามไป ด้วยความเร่งรีบที่จะดูแลความต้องการฝ่ายโลกของครอบครัว ผมได้ละเลยที่จะรักษาใจให้เต็มเปี่ยมไปด้วยสันติสุข ความรัก และความปิติยินดีที่พระเจ้าเท่านั้นที่จะมอบให้ได้ หลายปีนับจากนั้น ผมนึกถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ในครั้งนั้น ทุกครั้งที่นึกถึงเสียงเพลงยามเช้าของลูกชาย ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในความวุ่นวายของแต่ละวัน ข้าพเจ้าจะระลึกถึงความชื่นชมยินดีในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน พ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆ ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายประสงค์ที่จะทราบถึงความต้องการของครอบครัวของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกว่า ความต้องการที่สำคัญที่สุดคือ การได้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ และสำแดงความรักของพระองค์กับคนรอบข้าง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ